S <S เห็นเขาเงียบเงียบก็อย่าคิดไปเหยียบเขาลองคิดว่าถ้าคนถูกเหยียบเป็นเราเราก็ไม่รู้ว่าตอนที่เราไปเหยียบเขาเขากําลังแย่หรือเขากําลังแน่เราก็ยังไม่รู้ถ้าเราไปเหยียบเขาแล้วเขากําลังแย่ลองนึกถึงตัวเราว่าถ้าเราโดนเหยียบตอนที่เราแย่เราจะนึกเลยว่าทำไมคุณต้องมาเหยียบย่ำฉันฉันกำลังแย่จมดินอยู่แล้วคุณมาเหยียบให้จมไปกว่าเดิม ให้คนที่มาเหยียบเนี่ยไม่ใช่คนจริงไม่ใช่คนแท้ไม่น่ามาเหยียบกันตอนที่กําลังแย่เลยแต่ถ้าเหยียบตอนที่เขาแน่ก็ไม่แน่นะเราไปเหยียบเขาสองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าเราก็นึกถึงการเหยียบก็เหยียบสองเท้าแล้วเขาพาคนของเขามาเหยียบเรา 30, 40, อีกสา4สิบสี่สิบเท้านี่ถ้าเขาแน่นี่เราก็แย่มเหมือนกันฉะนั้นไม่ควรเหยียบกันโดยจริงๆเขาจะแน่หรือเขาจะแย่ คนก็ไม่ควรจะเหยียบกันเพราะว่าไม่เกินร้อยปีเนี่ยเราก็หายจากตรงนี้ไปแล้วเนะเราทุกคนตายหมดหายจากตรงนี้ไปหมดอยู่กันแบบช่วยกันประคับประคองดีกว่าเห็นรองเท้าก็นึกถึงว่าเนะเราก็ใช้รองเท้าเนี่ยชวนกันเดินไปพัฒนาชีวิตไปดีกว่าที่จะไปเหยียบย่ํากันเ mm. ห็นเขาแย่ก็อย่าไปเหยียบเขาลองคิดในมุมกลับว่าถ้าคนถูกเหยียบเป็นเรา เหยียบตอนเข้าแย่หรือเหยียบตอนเข้าแน่ก็ไม่ควรจะเหยียบกันด้วยกันทั้งหมดเลยเราเป็นข้อคิดเป็นกําลังใจให้ใช้ชีวิตร่วมกันยังมีความสุขเท้าไม่ใช่ของต่าถ้าหากว่าเท้ามันพาเราเดินไปทําความดีได้แต่เท้าจะเป็นของต่าถ้าไปเหยียบย่าคนอื่นขอจเจริญพร เจลลี่เจลลี่เนี่ยอืมทเ,เจี่ย่างไยสดจากสวน 酸酸，加酸。